เอ้า ไอ้เคียเลือกยอนมาเฉยมีเอลสูแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห rank con ซะด้วยนะครับทาร่ากับ rank con นะฮะ แล้วทำไมมีแต่กูแค่มีแต่ diamond วะเนี่ยโอ้ไอ้เฮ้ ระบบสุ่มมันโหมดธรรมดานะครับก็งี้แหละฮะ โอเคนะก็อยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะเอ้ยผมลืมสวัสดีคนดูและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะฮะวันนี้ผมคิดไปคิดมาแล้วคือผมก็เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ผมอยากจะลงคลิปให้ทุกคนดูนะผมก็คิดว่าถ้าผมเล่นไปแล้ว combo โง่ผมต้องโดนด่าแน่นอนเลยผมก็เลยแบบคิดช่วงนี้ได้นะครับผมนะเล่นอย่างโง่นะครับผมนะก็เลียนแบบเล่นอย่างโปรนะฮะคือมีคนแบบเล่นอย่างโปรเป็น pro player ไงไอ้เฮ้ยแล้วคนธรรมดาจะทำยังไงดีผมก็เลยแบบตั้งเล่นอย่างโง่แม่งเลยครับผมเนี่ยคือผมเล่นโง่อยู่แล้วใครจะด่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ โอเคผมก็เล่น Zata นะครับผมมาฟาร์มตำแหน่งป่านะครับผมนะอันนี้ก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะว่า Zata เป็นตำแหน่งป่าที่ค่อนข้างที่จะฟาร์ม ถือว่าไวปะมันก็ไม่ได้ไวมากอะแต่มันก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะฮะ โอเคก็ฟาร์มเสร็จประมาณ1 นาทีครึ่งได้ปะทันปะวะ1 นาทีครึ่งเนี่ย โอเคทันนะครับผมนะก็ถือว่าไม่ช้ามากก็แล้วกันนะก็ไม่ได้ถือว่าไวเบอร์อะไรขนาดนั้นอะไรฟอร์เรนมึงอยู่กลางมึงบ้าปะเนี่ยไปผมเขาบอกแล้วก็กลับมาปับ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 โอ้โหเชี่ยไม่ตายโอ้ยเชี่ยมันกดรองเท้าวิ่งไปซะไวเลยฮะ เฮ้ยเลนล่าง ใจนะใจนะ อันติไม่มี เฮ้ยถอยได้ถอย เออถอยก่อนถอยก่อน ฟาร์มต่อฮะ เฮ้ย อ้าวอันติงี้ก็สวยดิเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชียร์เยอะจังวะโอ้โหนี่ไงเรียบร้อยกูเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะโอ้โห เรียบร้อยหมดเลยเกลี้ยง <laughs> ไอ้เชียเพื่อนมันบาไวมากเลยอะ โอ้โหนี่ก็สมกับช่วงเราดีฮะเล่นอย่างโง่ครับผมนะฮะ ฟาร์มต่อฮะเฮ้ยโอ้โหเลนกลางแม่งบวกกันอีกละ ชักจะตึงๆไงไม่รู้อ่ะ ป่ากูฟาร์มอย่างเดียวเอ้าโทษกูแล้วเรียบร้อยกูเพิ่งมาฟาร์มเว็บนี้อ้าวเก่าอ่ะไอสัตว์นี่คิดจะมาดักเหรอเรียบร้อยเรียบร้อยเออสวย ถอยดิ เออถอยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บโหเลือดมันก็เจ็บแล้วน่ะ รอนติผมมาฮะเดี๋ยวไปเลย อ๋อตายซะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยนี่สวยนี่ เก็บ stack จากคลิปไปฮะไอ้เคียไม่พอเอ้าแช่แข็งเฉย ไปไหนเพื่อน ฟาร์มต่อก็แล้วกันนะฮะผม ไอ้เคียอย่าด่ากูนะว่าเอาแต่ฟาร์มไอ้เคียกูแทบไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ย stack ยังครบ4ครบ10อยู่เลย ขอฟาร์มสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวไม่เกิด อย่าเพิ่งบวกกันดิตอนนี้ขอฟาร์มก่อนตอนนี้บัสได้2 kill ฮะ บัสแม่งไหลด้วยดิตัวนี้แม่งคือแบบว่าถ้าเข้าระยะประชิดที่แทบหนีไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเอาอีกแก้วบวกอีกแก้วเจนเจนเจน โอเค โอ้ยเเลนล่างก็โดนเลนกลางผมขอการกลางก่อนก็แล้วกันนะ ยืนนิ่งงี้ ulti มาอย่างงี้ ulti กลับเลยครับเรียบร้อย โอ้อย่านิ่งอย่านิ่งให้พี่เห็นขอร้อง ขอเลนล่างโดนอะลงไปช่วยล่างก่อนนะ อุ้ยไอ้เหี้ยลิกเตอร์ เฮ้ย โอ้โหโดนดักป่าโอ้โหเรียบร้อย ตัวอะไรอะอะไรอีกแป๊บกดนะเอา ย้อนสวยได้ แล้ว
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.
และโลมไม่มีอ่ะเนี่ยตอนนี้เรา คือแม่ง แรงคอนแม่งไปเลือกยอนซะนะครับผมนะทั้งที่มี carry อยู่ละ มืออายอนลมเรียบร้อยเรียบร้อย ผมไล่เก็บ carry ก่อนนะเพราะว่าผมจะฟาร์มเอาตังก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่เกิด ไอ้เหี้ยทำไมกูอยู่ๆมาถึงขั้นจริงจังวะเนี่ยตอนแรกผมจะเป็นคนฮาๆครับผมคนฮาๆคนเกรียนๆนะรอบนี้ผมต้องจริงจังวะ ไล่ฟาร์มก่อนฮะ mage เราก็ไม่ค่อยเดินเลนด้วยนี่เอ้ยมันเป็นการอยู่เจนเจนอย่าเพิ่งด่า เชีย ไอเกมมันตามขนาดนี้วะเนี่ยคือแบบทำอะไรไม่ได้มันไม่มี roam เดินโซนอ่ะโอ้โหเฮียแรดกูก็นึกว่าจะเดินมาตรงนี้ ให้เสือกเดินกลับตรงนู้นอีก คือมันไม่มีใครเดินโซนอ่ะ roam ไม่มีอ่ะเล่นยากมากเลยวะ เฮ้ยเรียบร้อยตายกูว่าละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มาดิ มาดิ โอเคได้แรด เอ้ยไม่ใช่ได้แรดโอเคได้ฟอร์เรนนะเมื่อกี้ก็สู่ได้ครับผมนะฟอร์เรนเอ้ยแรด เอาป่า เมดมาดีวะไปคนเดียวตลอดอ๋อเฮียทะเลาะกันละ อะไรเนี่ยกูตายมึงเล่นเอาไอ้เฮียก็มึงเข้าโง่ๆไอ้ควายมึงแรงคอนจริงวะนี่บ้าเปล่ามึงอะไอ้เฮีย มีไป4ตัวมึงโดดเข้าคนเดียวใครจะตามมึงวะ แทนที่มันให้บุกเข้าป้อมมาเราจะได้เปรียบหน่อยหนึ่งอันนี้มึงออกนอกป้อม ไอ้เฮียจังเข้าจังหวะโง่ๆมึงแรงคอนจริงปะนี่ใครจะตามมึงวะ ทาร่าก็แรงคอนนะครับผมนะ ดูดิเฮ้ยเข้าโง่โทษป่ายแก้ว แล้วเมื่อจังหวะเมื่อกี้ผมก็โดนกดอยู่ด้วยบัตเตอร์ไฟมันเข้าคาบอมาแล้วก็ อันติซิปมันมา ไม่ใช่ซิปดิวิป เอามาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ติดโอ้โหเหี้ยเยอะไอ้สัตว์กูยืนมอบเลยไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย4ตัวมันรวมกันแล้วอะมึงดูแรงคอน2คนในทีมกูดิ อยู่ล่างอ๋อทาร่าดันป้อมโอเคอยู่แล้วยอนนะ ผมว่าไอ้ทาร่ากับยอนน่าจะมาด้วยกันแน่เลยมันเดินด้วยกันแล้วก็แยกด้วยกันเนี่ยไอ้ <laughs> เคียนี่ เหมือน ไม่รู้นะถ้าเป็นกูต้องกู rank Diamond นะกูต้องไปเจอคอนเดี๋ยววะไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ stack ป่าผมยังไม่เต็มเลยเนี่ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเลนบน มึงบวกกันอีกแล้วกูยังไม่ได้ฟาร์มเลยโหกูต้องตามปะนี่ เฮ้ย ทาร่ามึงลึกไปปะเนี่ย โอ้โหตามโอ้เหี้ยเยอะไอสัตว์ โอ้โหสวนไม่ได้ด้วย โอ้โหยอนกูยืนนิ่งบ่อยอีกแล้วเมดโง่กดยอมเฮ้ย โอ้โหทีม โอ้ ทำไมทีมกูมันลูกตุ๊ดอย่างงี้วะไอ้เหี้ยไม่กล้าสู้เฉยเลย โอ้กู แล้วแม่งกดยอมทีหมดยอมแพ้หมดทีมเลยไอ้เหี้ยใจแม่งไม่ได้เลยวะพวกมึง โอ้เสียอารมณ์มากนะครับผมเนี่ยเอาจริง late game ผมว่ามันน่าจะสู้ได้นะแต่ว่าทีมแม่งไม่สู้นะครับผมเกลียดทีม <laughs> ผมโคตรเกลียดเลยทีมแบบนี้นะครับผมนะกูกะจะตั้งแบบชื่ออะไรวะชื่อว่า เล่นอย่างโง่นะผมตั้งชื่อคลิปใหม่ดีกว่าฮะตั้งชื่อว่าเกลียดทีมแบบนี้มากอะไรประมาณนี้นะฮะไม่รู้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะไอ้เหี้ยคือแบบ เอาจริง late game ผมว่าความคิดผมนะ late game ผมว่าผมสู้ได้นะเอาจริงๆอ่ะคือ carry เรามีตั้ง2นะครับผมเนี่ยแต่บัตเตอร์ไฟก็เข้าล้วงได้นี่หว่า แต่ carry เรามี2 damage เราน่าจะเหนือกว่ามันนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่แน่คือผมเล่นได้ก็แล้วกันดูว่าผมนะ6ผมฆ่าได้6นะ4แล้วก็1ไอ้คือขนาดผมเป็น Diamond แค่คนเดียวในทีมนะเดี๋ยวผมจะให้ดู rank อีกที ไอยอนนะครับผมไอเฮียนี่ตัวดีเลยต้นเกมครับผมนะแม่งเขามี carry แล้วมันเสือกเลือกมาอีกนะครับผมนี่เลย แล้วก็ทาร่าครับผมนะฮะเข้าโง่โทษป่านะครับผม rank con ทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็ เอลสุ คอมมานเดอร์ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะพวกนี้คือกูที่กูว่านี่คือพวกมึงยอมแพ้ไงไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะโอเคนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผมไอ้เหี้ยคือแบบ มันไม่ใช่บอกว่าคือยอมแพ้แบบนี้แล้วมีกูคนเดียวที่กดโอ้โห คือแบบเราก็ทำอะไรไม่ได้นะหัวเดียวกระเทียมรีบไงเสียงเยอะก็ ไปแค่นั้นนะครับผมเอาเป็นว่าบายผมเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันบาย